โอ้สุดยอด สุดยอดมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้ร้องจริงวะเนี่ย นะครับสวัสดีครับ นะครับ สวัสดีค่ะ โอ้ยเอออันนี้เยอะไปแล้วนะฮะสวัสดีครับซานิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สุดยอดเลยนะครับไงก็ฝากตามแต่ละกันนะครับเรามาเปิดตัวทั้งหกท่านนะครับสำหรับเขตนี้นะครับ นะฮะฝากเลยดีกว่าสำหรับนโยบายของพรรคเราครับ
ครับผมสำหรับพรรคของเรานะเฮ้ยพี่ไม่ใช่ฮะ
นะฮะโอ้โหสุดยอด
ต้องต้องใส่ headset เลยป่ะครับ
เอ่อคุณจะอมก็ได้ครับผมนะฮะอ่ะนะฮะนี่คือทั้งหกท่านนะฮะที่จะมาเป็นแมวมองด้วย
โหลครับโหล
ไม่ใช่นั่นคือคาสินานะ
โอ้โห
ตลกจริงๆนะพวกเรา
มุกขำจริงในซานี่คนนี้เนี่ย ตุ้ยไม่แก้ด้วย
ไม่แก้ด้วยไม่ทันแล้วพี่
ไม่แก้เลยทีเดียวนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลไมค์เบอร์ห้าไม่ดังครับ
ครับชัดเจนไป
ฮัลโหล
ไม่เบอร์ห้าไม่ดัง
ฮัลโหล
ใครที่ทำไม่ไม่ดัง
ฮัลโหลดังละ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวถามถึงเรื่องของหมกงานก่อน
งุกงาน
หมกงานพวกงานอย่างเงี้ยอย่างวิทย์ล่าสุดก็ยังไงครับ
ครับ ครับล่าสุดนี้ก็ได้ทำอัลบั้ม The Winners Project แล้วก็คอนเสิร์ตนี้ครับ
สุดยอดซิงเกิลของวิทย์
เธอคงไม่เสียใจเท่าไหร่
นะครับที่ว่าหลายคนคงจะนะครับไม่เคยฟังกัน
ใน
นะฮะฟังแต่ไม่มีพรุ่งนี้นะครับก็เสีย
ฆ่าพิธีกรนี้หมดแล้วไม่รู้
เฮ้ยต้องบอกกันนะ
พี่พี่เจ็บผมเจ็บด้วย
ที่เสิร์ชเนี่ย โอ้ยแดนบีมาทีเดียว
โอ้
นะต้องบอกว่าพี่เองก็เป็นดีเจอยู่ที่เชียงใหม่
ครับพี่
ยิงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อันดับหนึ่งล่าสุดไม่มีพรุ่งนี้นะจ๊ะ อันดับหนึ่งล่าสุดไม่มีพรุ่งนี้แล้วก็เพลงของวินนี่มาแรงแล้ว
ครับ
อันดับที่ สามพันยี่สิบสี่ แล้ว เดี๋ยวรอรอไต่ชาร์จแป๊บนึง
ขอบคุณครับพี่
อ้าววันนี้ก็มีโอ้โหอันนี้นั่งไปอีก
เอานี้ไหมยาวยาวเอายาวๆไหม
โอเคเอามาถึงตุ้ยบ้าง
ฮะ
ละครอันนี้ก็จะมีละ
ครับผมตอนนี้รับบทเป็นพระเอกครับกับละครเรื่องจิกหัวขึ้นมาขำครับ
ครับ
ถ่ายทอดทางช่อง สิบเอ็ด นนทรี
ต่อยต่อยยาแตกเลยทีเดียวอ่าแต่ผลงานเสีย
ฮะตอนนี้ก็มีละครครับเพิ่งจบไปครับสะใภ้เจ้าสัวครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมาให้เชิญชมกันได้อีกครับผม
ผลงาน ครับ เร็วๆนี้เนาะ
ประมาณเดือนหน้าครับเดือนหน้า
เรื่อง
เอ่อเงาพรายครับ
เงาพลายเล่นเป็นตัวพลายครับผม
ครับผม ครับผม
พี่พายพี่พาย เฮ้ยเงาพลาย
ฮะ
ที่พี่สอนรามอ่ะ
ครับผม
พิงกี้ป่ะ
ครับผม
ผลกล่อง
นี่นี่พี่รู้ได้ไงนะ
เอาพี่ติดตามเรื่องชาวบ้านที่เก่ง พี่ไม่รู้เรื่องเดียวเรื่องจริงแต่เรื่องชาวบ้านที่เก่งเลยนะฮะมาถึงนัดบ้าง
อ๋อ
ครับผม
อย่างนั้นต้องบอกว่าไม่อยากจะอวยเป็นศิลปินเบอร์แรกของคลื่นเรา
นี่
มัน เอฟ เอ็ม ไปที่เชียงใหม่พอปุ๊บเสร็จปุ๊บ
เออาร์เขาเรื่องคลื่นตัวเองตลอด
แน่นอนพอเราให้นัดมาสัมภาษณ์ปุ๊บเราก็ส่ง
มันเอฟ เอ็ม มันเอฟ
ส่งไปหาคุณแม่เลยว่าให้ซื้อสปอตคลื่นหน่อย
เอ็ม ก็เลยได้ที่หนึ่งกับเพื่อนเลย
แล้วแล้วคุณแม่ก็ลงด้วยนะดีใจมากเลยอ่ะนัดทักทายหน่อยเดี๋ยวได้
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงฮะ เรื่องผม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับก็ผลงานตอนนี้ก็มีเพลงไม่มีพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็สัปดาห์หน้าเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กของนัทวางแผงแล้วนะครับ ชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุมที่งานหนังสือของอมรินทร์ถ้าใครว่างก็เชิญด้วยแล้วกันครับ วันที่ สามสิบ ครับ
ครับนะฮะอ่ามาถึง Natthew บ้าง
ครับผม
โอ้โห
ก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลเพลงครับ เมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับ
นี
โอ้ยอันนี้ดับยี่สิบกว่าดีกว่าคนนี้
่
นี่สามสิบกว่า
เอานี่ผมเพิ่งมีคอนเสิร์ตเดี่ยวไปนะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้เอง
สุดยอดอ่ะ
ที่ศาลาเฉลิมกรุงเป็นศิลปินคนแรกประเทศไทยที่มีคอนเสิร์ตเดี่ยวแต่ไม่มีเพลงฮิตเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ ผมรักพี่จริง
สุดยอดอ่ะสุดยอดมาก
เอาเพลงคนอื่นมาร้องหมดเลย
อวยอวยอวยกันเหรอเนี่ย
ครับอ่ะก็ Natthew ก็จะมีซิงเกิล
ครับก็ ครับซิงเกิลเอ่อเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วเพิ่งปล่อย เอ็ม วี อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็อ่าตอนนี้สำหรับละครก็ถ่ายอยู่เรื่องเหนือมนุษย์ครับช่องเจ็ด
เหนือมนุษย์
ใช่ครับช่องเจ็ดครับ
นะครับ
จะเล่นอะไรนะฮะ จะเล่นอะไรไม่เล่นนะ
ไม่ไม่เล่นครับผมเพราะว่าบางทีมันบางทีมันก็ตันๆบ้างมีต้องออกบ้างเป็นบางครั้ง
ไม่กล้าเล่นเลยสิผมพูด
นะครับ ครับ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นความเสียเปรียบของคนที่อยู่ที่ท้ายมาถึงออฟบ้างไหมออฟบ้าง
เดี๋ยวฮะผมยังไม่หมดเลยครับพี่ผลงานผมเยอะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีละครที่ on air อยู่แล้วเรื่องหนึ่งครับผมก็ชื่อเรื่องว่าวัยป่วนกวนล่าฝันครับ
วันอ๋อช่องสิบเอ็ดใช่ไหมครับผม
ใช่ช่องเจ็ด
ของผมคนเดียวอันนั้นของผมอันนั้น
ไม่ไปช่องไหนอยู่ช่องเจ็ด
เดี๋ยวก่อนไว้ป่วนตอนกี่โมงครับ
ของผม
ตอนเที่ยงสี่สิบห้าวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลงานอยากให้รอติดตาม
ครับ โอ้สุดยอดเลยอ่ะน่าดูมากอะไรครับผม
คือ อันนี้ผมเห่อนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งไปถ่ายแบบขึ้นปกแฮมเบอร์เกอร์มาครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวออกตอนสิงหาครับรอดูด้วยแล้วกัน
หนังสือนะครับ
ครับ
จับจับจับไหนพี่อยากรู้ว่า
นะครับ รู้สึกว่าชัดเจน
แหวนหรือเปล่า
ชัดเจนนะในเรื่องของงานบางท่านพูดน้อยเพราะว่าไม่ค่อยเยอะ ขอไปด้วย พี่รักวิทย์นะ พี่รักวิทย์
ดู
ฆ่ากันก็ตรงนี้
ดูรักรักพี่วิทย์มาก
ขอสักสิบรู
สักนิดอดทนนิดนึงนะครับผมเพราะอยู่ท้ายเลยทีเดียวนะฮะมาถึงออฟบ้าง
ครับ
ผลงานอะไรครับออฟตอนนี้
ก็ตอนนี้วันนี้ก็เพิ่งไป fitting ละครมาครับเรื่องใหม่เรื่องใหม่
มีที่ละคร เรื่องอะไรครับผม
ผมไม่อยากเป็นสายลับ
อ๋อสุดยอดอ่ะ
ครับ
แล้วผมอยากเล่นด้วยหรือเปล่าครับ อ๋ออ๋ออ๋อตอนนั้นคือเขาวางไว้อยู่แล้วแต่ไงได้เล่นใช่ไหม
อันนี้ที่ออฟเล่นกับพี่มีชัยบัญชาปะ
เออแกจะบ้าอะไรกันครับพี่วิทย์ครับ
ตุ้ยตุ้ย
ฮะ
เขารุ่นพี่เรานะ
อ๋อ
เขารุ่น
ครับ
เขารุ่นพี่เรา คือต้องบอกว่าไม่อยากให้ดูว่าห่างเหินกันก็อย่างวิทย์กับออฟเนี่ยก็กว่าครึ่งทศวรรษแล้ว
ห้าปีเองพี่
ก็ครึ่งทศวรรษไงห้าปี
ห่างกันไม่เท่าไหร่
โอเคโอเค
เออนิดหน่อยก็จะมีละคร
อ่ะ ครับก็จะมีละครเรื่องนี้แหละครับ ก็กำลังจะถ่าย เพิ่งจะ fitting วันนี้แล้วก็จะมีเพลงอีก
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เพลงเพลงทำไมไม่เปิดกันบ้างอ่ะ
<laughs> เอาพี่พี่พูดตรงๆดีกว่าที่ไม่เปิดเพราะว่าเขาไม่ขอไง
ผมไม่ได้เปิดบ้างอ่ะ
เห็นใจเห็นใจคนเป็น เอ เอฟ บ้างดิ เอ เอฟ เหมือนกันเห็นป่ะทำไมเปิดทำไมเปิดให้เป็นบางคนอ่ะ
เออไม่ บางครั้งก็ต้องต้องมีสองมาตรฐานเหมือนกันที่ว่าเลือกปฏิบัติบ้างอะไรบ้างนะครับผมเอาหมดนะครับงาน
นะ
ดูจะเยอะเกินพี่พิษไปแล้ว พอไหมครับผมพอไหม พอก่อน
เอ้ยขาดความอบอุ่นอย่างแรงนะฝากพี่ด้วยแล้วก็
ครับ
โอ้โห
ฝากพี่พงษ์ด้วยครับ
เดี๋ยวมันตายด้วยองุ่น
ครับผมเรียบร้อยนะครับเรียกว่าอยู่เดือน